ย้ายทะเบียนบ้านออนไลน์ทำได้เองในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ซึ่งตัวเราที่ต้องการจะย้ายทะเบียนบ้านนะครับ ต้องมีแอป ThaiD และทำการลงทะเบียนยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยในโทรศัพท์มือถือของเรา รวมถึงเจ้าบ้านที่เราจะย้ายไปอยู่ทะเบียนบ้านของเขา ก็ต้องมีการลงทะเบียนแอป ThaiD และยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยในโทรศัพท์มือถือของเขานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ต้องการจะย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปในแอป ThaiD นะครับ และเข้าไปกดที่เมนูการแจ้งย้ายที่อยู่ จากนั้นให้เรากรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของเจ้าบ้านที่เราจะย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่บ้านเขานะครับ เมื่อเรากรอกครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะไปแจ้งเตือนที่แอป ThaiD ของเจ้าบ้านว่ามีคนขอย้ายเข้าทะเบียนบ้าน ซึ่งก็หมายถึงเรา หากเจ้าบ้านกดยินยอมนะครับ ระบบจะประมวลผลและส่งข้อมูลไปที่นายทะเบียนในพื้นที่ที่เจ้าบ้านมีชื่ออยู่ในเขตท้องที่นั้นๆ เมื่อนายทะเบียนตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ก็กดทำการอนุมัติ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการย้ายทะเบียนบ้าน ซึ่งทำได้ผ่านระบบออนไลน์ผ่านทางแอป ThaiD นะครับ และเราก็สามารถไปคัดสำเนาทะเบียนบ้านเป็นสำเนาทะเบียนบ้านโดยเข้าไปดาวน์โหลดจากแอป ThaiD และปริ้นออกมาหรือว่าเซฟเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือใช้เป็นสำเนาทะเบียนบ้านได้เลย โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่อำเภอครับ ย้ายทะเบียนบ้านออนไลน์ทำได้ในมือถือผ่านแอป ThaiD ครับ